คนที่มองโลกในแง่ร้าย จะมองเห็นอุปสรรค ในทุกโอกาส แต่คนที่มองโลกในแง่ดีนั้นจะเห็นโอกาสอยู่ใน ทุกอุปสรรคนะครับ คำพูดอันคมคายนี้นะครับไม่ได้เป็นคำพูดของผม แต่ว่าเป็นวาทะ อันยิ่งใหญ่ของ วินสตันเชอร์ชิล ท่านเป็นรัฐบุรุษของอังกฤษและก็เป็นนายกรัฐมนตรี แห่งสหราชอาณาจักรถึง2สมัยนะครับแม้ว่า ร่างกายธาตุขันธ์ ของเชอร์ชิล จะล่วงลับดับขันไปเนิ่นนานแล้วก็ตามแต่ว่า วาทะอันยิ่งใหญ่นี้นะครับก็ยังเป็น คำพูดที่สั่งสอนคนรุ่นหลัง มาได้เป็นอย่างดีจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะครับ แล้วก็ผมเจอนิทานอยู่เรื่องหนึ่ง รู้สึกประทับใจมากแม้ว่า มันจะเป็นแค่นิทานก็ตาม เป็นเรื่องของเซลแมนขายรองเท้าครับ คือบริษัทผลิตรองเท้าเนี่ย ได้ทราบมาว่ามีเกาะอยู่กลางมหาสมุทร แล้วก็มีจำนวนหลายเกาะ บนเกาะแต่ละเกาะนั้นก็มีผู้คนอาศัยอยู่ ก็เลย คิดจะทำตลาดคือเอารองเท้าไปขายบนเกาะ ทางบริษัทก็เลยส่งเซลแมน2คน ไปที่เกาะไปคนละเกาะกัน เซลแมนคนแรกก็กลับมารายงานบริษัทว่า ไม่สำเร็จหรอกครับ เราอย่าไปยุ่งกับเกาะนี้เลยเราไม่รู้จะทำตลาดยังไงเพราะว่า มีคนเยอะก็จริงแต่ว่าคนบนเกาะนั้นใส่รองเท้าไม่เป็น เราไม่มีทางที่จะไปขายรองเท้าได้เขาไม่นิยมใส่ ส่วนเซลแมนคนที่สองก็ไปเจอคนบนเกาะเหมือนกัน แต่ว่ากลับมารายงานบริษัทว่า นับเป็นโอกาสอันดียิ่ง เพราะว่า คนบนเกาะทั้งหลายนั้นยัง ไม่เห็นมีใครได้ใส่รองเท้า เราจะได้เป็นเจ้าแรก ที่จะได้ ไปเปิดตลาดบุกตลาดเปิดเป็นเจ้าแรกเลยบนเกาะนี้ นะครับเนี่ยจะเห็นว่า ทั้งสองคนนี้ไปเจอสิ่งที่เหมือนกันแต่ว่าความคิดของเขามุมมองของเขานั้นไม่เหมือนกัน คนแรกนั้นมองเขาเรียกว่าเป็นคนคิดลบ ก็เลย บอกบริษัทว่าไม่ควรจะไปขายรองเท้าส่วนเซลแมนคนที่สองนั้นก็ เป็นผู้คิดบวกที่เห็นโอกาสอยู่ในอุปสรรค นะครับ แล้วก็ยังมีนิทานอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของการคิดบวกเหมือนกัน นิทานมีอยู่ว่ามียายซิมคนหนึ่งมียายซิมแก่อยู่คนหนึ่งแกมีลูกสาวสองคน ลูกสาวแกทั้งสองคนก็ ไปมีครอบครัวอยู่ต่างเมือง ครับ คนหนึ่งขายร่มอีกคนหนึ่งขายรองเท้า คนแรกที่ขายร่ม คนแรกขายร่มคนที่สองนั้นขายรองเท้า พอวันไหนฝนตกนี่แกก็จะคิดในทางบวก ว่าวันนี้ฝนตก ลูกสาว คนที่ขายร่มของแก ต้องขายร่มได้มากแน่ๆจะได้เงินเยอะมีกำไรเยอะแน่ๆ ถ้าหากว่าวันไหนฝนแรง แกก็จะคิดว่า ลูกสาวของแกคนที่ขายรองเท้า จะต้องขายรองเท้าได้เยอะแน่ๆเป็นการคิดในทางบวก แกไม่ได้คิดลบว่า วันไหนฝนตกเนี่ยลูกสาวจะขายรองเท้าไม่ได้ หรือว่าวันไหนฝนแรงนี่ ลูกสาวอีกคนหนึ่งเนี่ยจะขายร่มไม่ได้ ครับแกไม่ได้คิดในทางที่ตัวเองเป็นทุกข์ นั่นคือการคิดบวกนะครับ ในเรือนจำก็มีนักโทษหลายคนเหมือนกันนะครับที่ มีความคิดแบบนี้คือ มีความคิดในทางคิดบวก เพราะว่า เขาได้เห็นโอกาส มองเห็นโอกาสในการที่ว่าเขาอยู่ในเรือนจำเนี่ยเขาไม่ได้เที่ยวไปไหนไม่ได้กินเหล้าไม่ได้เกเรเสเพลไปไหน และอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ต้องหาเงินหาทอง ไม่ต้องรับผิดชอบครอบครัวนะครับไปไหนไม่ได้ เขาก็เลยใช้เวลาที่อยู่ในคุกนั้นเรียนหนังสือในเรือนจำนะครับหลายคนเนี่ย เรียนจบกฎหมายออกไปเป็นทนายความที่มีชื่อเสียงก็มีเยอะนะครับ บางคนนั้นก่อนที่จะเข้ามาในเรือนจำนั้น อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ พอมาอยู่ในเรือนจำไม่เท่าไหร่ ก็เขียนจดหมายไปถึงภรรยาที่บ้าน ภรรยามาเยี่ยม ก็เลย พูดกับสามีว่าฉันไม่เชื่อเธอหรอกว่าเธอเป็นคนเขียนจดหมาย ภรรยาก็ยังเชื่อว่านักโทษคนนี้ ให้เพื่อนเป็นคนเขียนจดหมายให้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วนักโทษนี้ จะนิยมเรียน นิติศาสตร์เรียนกฎหมายกันเยอะนะครับ ส่วนบางรายนั้นถ้าว่าไม่ชอบเรียนนิติศาสตร์เขาก็หาเวลาศึกษาธรรมะ ซึ่งในเรือนจำแต่ละเรือนจำนี่ มีห้องสมุดชื่อว่าห้องสมุดพร้อมปัญญาเนี่ย ซึ่งมีอยู่ทุกเรือนจำแล้วก็มีหนังสือมากมายหนังสือทุกชนิด เป็นหนังสือธรรมะหนังสือนิตยสารปรัชญานิยมนิยาย หนังสือ หัดเรียนภาษาอังกฤษ ก็มีนะครับเพราะว่า เป็นหน้าที่ของเรือนจำที่จะต้องให้การศึกษากับนักโทษ บางคนก็ ศึกษาธรรมะ แล้วก็ศึกษาพิธีการทางสงฆ์ต่างๆนะครับ พอพ้นโทษออกไปก็ ไปเป็นผู้นำในพิธีสงฆ์ มีชื่อเสียงในหมู่บ้าน เป็นผู้นำในพิธีทางพระ ตามงานต่างๆเช่นงานบวชงานแต่งงานบุญขึ้นบ้านใหม่ งานบุญต่างๆทุกๆงานเลยครับที่เขานิมนต์พระ เพราะว่าพิธีกรตามชนบทนั้นเดี๋ยวนี้หายากเลยนะครับหายากคนที่จะรู้เรื่องแบบนี้ นะครับ ตกลงว่าเขาก็ เจ้าภาพก็ให้เงินด้วยให้เงินทุกงาน300 500ก็แล้วแต่ เขาเอารถมารับถึงที่ ได้ เลี้ยงข้าวด้วย แล้วก็ได้มีโอกาสทำบุญด้วยนะครับคือได้ทั้งเงินได้ ทั้งบุญทีเดียวงานนี้แล้วก็ เขาก็จะเป็นคนที่ได้รับการนับหน้าถือตาจากคนในหมู่บ้านด้วย แล้วงานก็ไม่ขาดด้วยนะครับรับกันไม่หวาดไม่ไหวเลยทีเดียว ผมเจอเขาเนี่ยผมยังพูดเลยว่าอ้าว ทำไมไม่เปิดร้านสังฆภัณฑ์หรือว่าเปิดเป็นร้านขายหีบศพไปเลยด้วยล่ะ เพราะว่าจะได้ครบวงจรไปเลยนะครับมีอยู่หลายคนเหมือนกัน นี่แหละครับโรคระบาดโควิดมาเที่ยวนี้ก็เหมือนกันนะครับ2 ปีแล้วเนี่ย เรา ได้เห็นโอกาสอะไรในวิกฤตครั้งนี้บ้างไหมครับ แต่ละคน ที่ อยู่บ้านว่างๆตกงานนะครับ อาจจะเป็นสาเหตุเป็นโอกาสให้เรา ได้พบ ลู่ทางใหม่ๆหรือว่าหาความรู้ใหม่ๆฝึกอาชีพใหม่ๆเพื่อ ใช้ เป็นอาชีพตอนที่โควิดหมดไปก็ได้นะครับลองหาดูนะครับเราอย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งหมดอะไรตายอยาก เพราะว่า ทุกอย่างนั้น มันไม่เที่ยงหรอกครับมันมาได้เดี๋ยวมันก็ไปได้ เงินทองธุรกิจหมดได้ แต่ว่า มันก็มีขึ้นมาใหม่ได้เพราะอะไรครับเพราะว่า นักธุรกิจต่างๆหรือว่าผู้ประกอบอาชีพต่างๆนั้นสิ่งหนึ่งที่ใครเอาจากเขาไปไม่ได้โควิดเอาไปไม่ได้หรือโจรปล้นไปไม่ได้ก็คือ ความรู้ความสามารถและประสบการณ์ในการทำงานของเขา ซึ่งเราก็เห็นตัวอย่างเยอะนะครับนักธุรกิจ ที่ว่า วิกฤตต้มยำกุ้งวิกฤตลดค่าเงินบาท อะไรต่างๆเนี่ย ที่เขาต้องกลับเป็นหนี้เป็นพันพันล้านเนี่ย ระยะเวลาแค่ไม่นานเท่านั้นเลยครับปัจจุบัน นี้เขาก็หันมาทำธุรกิจเดิมหรือว่าไปประกอบธุรกิจใหม่ก็สามารถที่จะมีเงินมีทองร่ำรวยขึ้นมาได้อีกเยอะนะครับ เพราะประสบการณ์นั้น แม้ว่าเราจะไปประกอบธุรกิจอย่างอื่น ไม่ใช่ธุรกิจเดิมก็ดีนะครับแต่ว่า ประสบการณ์ในการขายในการหาลูกค้าในการบริการนั้น แต่ละธุรกิจก็ใช้หลักเดียวกันนั่นแหละครับ คือ สมมติว่าเราเป็นลูกค้า เราอยากได้อะไรเราอยากได้แบบไหน เวลาเราทำธุรกิจสมมติว่าเราเป็นลูกค้า เราอยากได้ยังไง เราทำธุรกิจลูกค้าเขาก็ได้แบบนั้นนะครับไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ โอ้บางทีโควิดนี้ก็อาจจะเป็นโอกาสจริงๆนะครับจะเห็นได้ว่ามีอาชีพมากมายนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงวิกฤตการณ์โควิดนี้ เช่นการขายของทางออนไลน์อย่างนี้ก็มีความหลากหลายมีความเติบโตขึ้นเยอะทีเดียว พวกบริษัท Grab Food Panda Food อย่างนี้ครับ นี่ถ้าไม่มีวิกฤตโควิดนี่ บริษัทเหล่านี้ อาจจะยังไม่เกิดและเราอาจจะยังไม่รู้จักก็ได้ครับ